อันนี้สำหรับใครที่ใช้ กล่อง ทรู ไอ ดี นะครับ อันนี้คือหน้าตารีโมทของ ทรู ไอ ดี ที่มีปัญหาก็คือ ใช้ไปใช้มาก็ กดอะไรไม่ติดเลย ตอนแรกคิดว่า ถ่านหมดก็ไปซื้อถ่านมาใส่ ก็กดใช้ไม่ได้เลย เขาจะมีไฟ แอล อี ดี สีแดงๆอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเรากด รีโมทใช้งานได้เนี่ย ไฟสีแดงๆตัวนี้จะกระพริบ วันนี้ผมก็ ไปศึกษาข้อมูลมา จะมาแก้ปัญหา วิธี แก้ไขรีโมท ของกล่อง ทรู ไอ ดี เนี่ย ปัญหากดไม่ติด รีโมทไม่ทำงาน ผมไปศึกษามาผมได้ ได้มาสามวิธี มาดูวิธีแรกก่อน วิธีแรกก็เขาบอกว่า ให้ถอดถ่านออก อันนี้ผมถอดออกแล้วนะ ให้ถอดถ่านออก แล้วก็วางไว้ห้านาที ถ่านก็ ซื้อมาจากเซเว่น คิดว่าถ่านหมดก็มาใส่ก็ใช้ไม่ได้ อันนี้ผมถอดถ่าน ออก อาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วทีนี้ผมจะมาลองใส่ดู วิธีนี้เป็นวิธีแรกนะครับ แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ไหม ผมไม่มั่นใจนะครับ แต่ผมก็ต้องลอง ใส่เลย ไอ้ถ่านที่ซื้อมาวันนั้นแหละ ยังไม่ได้ใช้เลย ถ้าใส่ถ่านแล้วกดตรงนี้แล้วไฟสีแดงบอกสถานะ ไฟบอกสถานะกระพริบเนี่ย แสดงว่ามันใช้ได้ ปกติใส่ถ่านไปแล้วมันก็กระพริบเลยนะ อ่าใส่แล้ว ใส่ถูกขั้วแน่นอน ลองกดดู เอ้าใช้ได้แล้ว กระพริบแล้วครับ <laughs> โอ้ยเลยไม่ได้เอ่อไม่ได้วิธีที่สองวิธีที่สามไม่ได้ลองเลย อ่ากระพริบแล้ว ก็คือ ผมเตรียมไว้สองไอ้สามวิธี วิธีแรกก็คือเนี่ยใส่ถ่านเข้าไปนี่แหละคือถอด ถอดถ่านออก เขาบอกให้ถอดถอดออกแค่ห้านาทีนะแต่ผมถอดไว้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็มาใส่ใหม่ก็ ไฟก็ขึ้นเลย เดี๋ยวจะไปลองว่าใช้ได้ไหมน่าจะได้อยู่เพราะว่าตอนที่เขาเสียน่ะ ไฟไม่ขึ้นเลย กดอะไรไม่ติดเลย แต่ตอนที่ผมลองครั้งแรกอ่ะผมก็เปลี่ยนถ่านเปลี่ยนถอดออกถอดเข้า ก็ไม่ใช้ไม่ได้เนาะ แล้วผมก็ถอด ถ่านทิ้งไว้ อาทิตย์หนึ่ง น่าจะได้แล้ว วิธีที่สองผมเตรียมมาผมจะมาบอกเฉยๆเพราะว่าผมไปค้นเจอมาหลายวิธี วิธีที่สองก็คือ ไอ้ตรงวงจรตรงเนี้ย มันจะมี จุดไข่ปลาอยู่ตรงตรง มีอยู่เก้าจุดตรงเนี้ย วิธีที่วิธีที่สองนะผมที่ผมจะทำ ผมอ่าผมก็จะเอาตะกั่ว จะเอาตะกั่ว ตัดออกสัก ไม่มีที่ตัด อืมตัดละ จะเอาตะกั่วไปเขี่ย จะเอาตะกั่วทำแบบเนี้ย เนี่ยทำแบบเนี้ยแล้วก็เอาไปเขี่ยตรงจุดไข่ปลาเนี่ย วิธีที่สองผมจะเอาตะกั่ว ผมจะเอาตะกั่วเฉยๆแบบเนี้ยเขี่ยไข่ปลา เขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยไปเขี่ยมาแล้วผมก็จะเอาจะเอาถ่านใส่ ถ้ายังใช้ไม่ได้ ผมจะใช้วิธีที่สาม วิธีที่สามเนี่ยเขาบอกว่า เอาถ่านเราเนี่ยเอาเอาตะกั่วเนี่ย ไปแตะที่ขั้วบวกของถ่าน แตะที่ขั้วบวกของถ่าน ขั้วบวกแบบเนี้ย แล้วก็เอาด้านปลายของตะกั่ว ไปเขี่ยไอ้ที่จุดไข่ปลาเก้าจุดเนี่ย เขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยไปเขี่ยมา แล้วก็ถ่านใส่แล้วก็ใช้ได้เลยอันนี้วิธีที่สามที่ผมจะทำ แต่ วิธีแรกใช้งานได้ ก็เลยไม่ได้ทำวิธีที่สองที่สามโอ้ สรุป ถอดถ่านทิ้งไว้ เขาบอกว่าห้านาทีแล้วก็มาใส่ใหม่ใช้ได้เลย ผมถอดไว้เจ็ดวัน มาใส่ใหม่ใช้ได้เลยอ่ะ เป็นทีวีที่อยู่ในห้องนะครับเนี่ย สรุปได้แล้วเนี่ย ได้หมดละ ไม่ต้องยากเลยนะครับ อ่ะ สรุป สรุปว่า ถอดถ่านทิ้งไว้ จะทิ้งไว้ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงแล้วมาใส่ใหม่นี่ก็ ลองดูนะครับ แต่ผมไปศึกษาดูว่าเขาถอดแค่ห้านาที เดี๋ยวผมก็ จริงๆอะผมไม่รู้ว่าถอด ถอดทิ้งไว้ห้านาที แต่ผม ยังไม่ได้ดูข้อมูลอะไรต่างๆ ผมก็ ไม่ได้ใส่ถ่านไว้ วางไว้ แล้วก็มาใส่ใหม่เนี่ยก็ใช้ได้เลย ครับผม ก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็ ว่าจะนำวิธี มาดูกันว่าสักสองสามวิธี ก็ได้วิธีแรกวิธีเดียว ครับผม ถ้าใครมีปัญหา กล่อง True รีโมท ทรู ไอ ดี กดไม่ติดไม่มีไฟแสดงสถานะขึ้น ก็ให้ถอดถ่านออก แล้วก็มาใส่ใหม่ ถอดทิ้งไว้ ผมไม่แน่ใจนะ ห้านาทีจะได้ไหม เพราะว่าผมไม่ได้ลองเนาะ คือผมลองอะถอดไว้เจ็ดวัน จริงๆน่าจะถอดสักห้านาทีสิบนาที ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้ ครับผม ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ